ชาวราศีพฤษภคำพยากรณ์ดวงชะตาวันที่ 1-15 มิถุนายน ปี 2566 ดาวการเงินโคจรทับตัว มีความโล่งอกสบายใจ รวยรับทรัพย์ รับเงินรัวๆ สวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีพฤษภที่รักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพระฤาษี วันนี้จะขอมาทำการพยากรณ์ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงความรัก ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงของครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนั่นเอง สำหรับ EP นี้นะครับ ใครที่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวลัคนาพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังในรูปแบบของลัคนาได้เลยส่วนใครไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวลัคนาอะไร แต่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นชาวราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟัง EP นี้ในรูปแบบของราศีได้เช่นเดียวกันครับสำหรับชาวราศีพฤษภเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนั่นเองครับเริ่มต้นมาในเรื่องของงานนะครับ ชาวราศีพฤษภนั้นยังคงมีวาสนาดี เพราะดาวพระเสาร์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จทับเรือนการงานนั่นเอง ทำให้ดวงการงานทำอะไรก็มีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังง่าย โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆ อยากจะริเริ่มทำอะไร ก็สามารถทำได้เลยนะครับ มีโอกาสได้รับข่าวดีแน่นอนครับ ส่วนดาวเจ้าเรือนการงานนั้นบังเอิญไปตกเรือนภพวินาศนะครับ ฟังดูก็เหมือนแย่ แต่ยังไงดาวพระราหูยังได้มาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชค อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งได้มาตรฐานราชาโชค พอราชาโชคมาอยู่กับเทวีโชคนั้นทำให้กับร้ายก็เหมือนกับกลายเป็นว่าจะมีทางออกนะครับโดยเฉพาะใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของด้านต่างประเทศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานออนไลน์ หรือว่าอาชีพสีเทาจะถูกโฉลกต่อชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่ทำงานประจำนะครับ ก็ขอบอกตรงๆว่าดวงการงานของท่านก็ค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับ หาความมั่นคงก็หาได้ยากรวมไปถึงสภาวะจิตใจในเรื่องงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ มีความสับสนวุ่นวายใจหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรดาวประจำตัวของท่านได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับ ยังคงอยู่เรือนภพสหัชชะ ซึ่งอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรกันทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์จะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมาอยู่เคียงข้างคอยช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะครับหรือใครทำงานร่วมกับแฟนคนรักคู่ครองถือว่าเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่ดีนะครับที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดแฟนหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะครับผมส่วนเรื่องการเงินนะครับเป็นดาวพระพุธนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วดาวพระพุธเนี่ยมีการโคจรค่อนข้างวิปริตนะครับแถมไปอยู่เรือนวินาศอีกต่างหากทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินในตลอด2เดือนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินหลายท่านหนักถึงขั้นเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆเนาะจากนี้ไปเรื่องการเงินท่านคือสดใสแน่นอนโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินนะครับจะย้ายออกจากเรือนวินาศมาทับตัวนะครับในเมื่อดาวการเงินมาทับตัวแล้วก็ไม่มีอะไรที่ชาวราศีพฤษภจะต้องเกรงกลัวอีกต่อไป จากนี้ไปวาสนาการเงินท่านเป็นช่วงดวงขึ้นนะครับเป็นช่วงขาขึ้นอยากจะทำอะไรให้รีบทำโดยเฉพาะเรื่องการงานนะครับมีเกณฑ์ที่งานท่านจะสำเร็จดีและมีโอกาสจะได้รับโชคลาภด้านการเงินเข้ามา นอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุมาทับตัวนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินทำให้ชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสจะใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชามีโอกาสใกล้ชิดกับญาติผู้ใหญ่มากขึ้นผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ชาวราศีพฤษภนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมีอะไรลองปรึกษาท่านดูนะมีเกณฑ์จะสำเร็จมีเกณฑ์จะได้โชคด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับ1กับ4เนี่ยทางวิชาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์นะครับมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภจะเด่นเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะครับพูดจาอะไรออกไปมักจะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะครับพูดดีก็ได้เงินนะครับพูดไม่ดีก็มีเกณฑ์จะอดเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะวาจาเป็นทรัพย์นะครับมีโอกาสได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างด้วยโดยเฉพาะใครต้องการจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับเป็นช่วงวาสนาดีมากเลยนะครับผมในตลอดช่วงวันที่2ไปจนถึงวันที่15มิถุนายนชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องการเงินไม่มีอะไรที่ท่านจะต้องเหนื่อยใจหรือว่าเกรงกลัวอีกต่อไปนะครับเป็นช่วงปลดล็อกชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการเงินจากนี้ไปเดินหน้ารับทรัพย์อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับดาวความรักนั้นเป็นดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารนั้นมาอยู่ที่เรือนสหัชชะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนั้นจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักที่มาจากเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะแนะนำให้กับเรารู้จักนะครับหรือว่าอาจจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้นะครับด้วยความที่63เป็นคู่เสน่ห์ทำให้ชาวราศีพฤษภคนโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะครับและดาวประจำตัวกับดาวความรักมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสจะได้ใกล้ชิดกันมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องการงานการติดต่อประสานงานกันการพูดคุยกันการทำความรู้จักต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีที่ชาวราศีพฤษภจะได้ทำความรู้จักกันแบบจริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวรอดาวความรักย้ายไปอยู่เรือนปุตตะนะครับอีกประมาณสัก2เดือนนะครับก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรักนั่นเองนะครับก็ถือว่าดวงความรักชาวราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์จะสมหวังมีโอกาสจะได้สละโสดในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้ร่วมช่วยกันในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับเป็นการสร้างครอบครัวสร้างความสำเร็จเพราะว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวกับดาวความรักจะโคจรพร้อมกันนะครับมาอยู่เรือนพันธุในช่วงของวันที่30มิถุนาก็คือช่วงของปลายเดือนนี้นะครับก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินนะครับใครอยากจะซื้อบ้านซื้อรถในอนาคตมีโอกาสได้บ้านได้รถเป็นของตนเองด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับดวงการงานการเงินแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับส่วนเรื่องสุขภาพแถมให้อีกนิดนึงนะครับดาวพฤหัสกับดาวพระราหูไปตกวินาศให้ระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะครับเกี่ยวกับโรคริดสีดวงนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับระบบลำไส้ใหญ่นะครับดาวพฤหัสนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความคิดเยอะคิดมากโรคปวดหัวไมเกรนนะครับการคิดไม่ตกต่างๆนะครับบางทีเราอาจจะคิดเยอะจนเกินไปนะครับเหตุการณ์บางอย่างมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงแต่เรานั้นกลับเหนื่อยไปแล้วเพราะความคิดของตัวเราเองนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ขอจบคำพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากการอยากจะขอกำลังใจหน่อยนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์แล้วก็ปุ่มแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องพระฤาษีไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ